สวัสดีครับ วันนี้ Q Max เคล็ดไม่ลับขอเสนอตอน โรคกิ่งแห้งในทุเรียน สภาพอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแบบนี้ หลายสวนทุเรียนเริ่มพบโรคกิ่งแห้งกันแล้วใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ สวนผมพบโรคนี้จำนวนมาก ต้องทำอย่างไรดีครับ ผมมีวิธีช่วยป้องกันและกำจัดเชื้อตัวนี้ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรคกิ่งแห้งในทุเรียนกันก่อนนะครับ โรคกิ่งแห้งของทุเรียน มีเชื้อสาเหตุเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมโซลาไนวงจรการเกิดโรคของทุเรียนมักพบในทุกช่วง ซึ่งเชื้อจะเจริญได้ทุกสภาพอากาศ เป็นเชื้อราที่ทนต่อความร้อนสูง เนื่องจากมีผนังเซลล์ค่อนข้างหนา สังเกตลักษณะของโรคกิ่งแห้งนั้นสามารถพบได้ทั้งด้านบนและใต้ท้องกิ่ง อาศัยในต้นพืชได้ดี โรคนี้สามารถคงอยู่ข้ามฤดูกาลได้ โดยเส้นใยที่พักตัวภายใต้เปลือกและเนื้อเยื่อที่มีเปลือกแข็งแห้ง ทำให้กลายเป็นแหล่งสะสมและแพร่กระจายเชื้อ รอเข้าทำลายต้นพืชได้อีกครั้งในฤดูฝนครั้งต่อไป ลักษณะอาการโดยทั่วไปการเจริญเติบโตของเชื้อราจะคล้ายกับอาการโรคราสีชมพู แต่จะพบเป็นกลุ่มสปอร์เชื้อราสีขาวฟูทั่วกิ่ง ต่อมาพัฒนาเป็นสีขาวครีม เจริญอยู่บนกิ่งทุเรียนเป็นจำนวนมาก ทำให้ต้นทุเรียนแห้งเป็นกิ่งๆ เชื้อราตัวนี้เมื่อเข้าทำลายบริเวณกิ่ง จะทำให้ท่อลำเลียงน้ำและอาหารถูกทำลาย น้ำจากรากที่ถูกลำเลียงขึ้นมาไปเลี้ยงกิ่งและใบไม่ได้ ทำให้กิ่งแห้ง ใบเหลือง แห้ง ร่วง และต้นตายในที่สุด ทาง Q Max เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคกิ่งแห้ง ด้วยการฉีดพ่นทางใบ ด้วย Q Max คอปเตอร์ บวก คิวฟาเนต อัตราใช้อย่างละ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดให้ฉีดพ่น สอง ครั้งห่างกัน ห้าถึงเจ็ด วัน นอกจากจะช่วยเสริมประสิทธิภาพยังสามารถป้องกันกำจัดได้ทั้งโรคกิ่งแห้งที่เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมโซลาไนและโรคราสีชมพูที่เกิดจากเชื้อคอทิเซียมแซลมอนิคัลเลอร์ซึ่งเป็นโรคที่สำคัญในทุเรียนได้เป็นอย่างดี ทั้งยังมีความปลอดภัยสูงต่อพืชทุกระยะ เกาะติดใบพืชได้ดี ลดการชะล้าง เหมาะสำหรับการใช้ในฤดูฝนนี้ด้วยครับ กรณีระบาดรุนแรง ทาง Q Max แนะนำให้ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ทางดิน คือซินแมกและบลูซอย อัตราการใช้อย่างละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อต้น ราดเน้นบริเวณโคนต้นจนถึงกลางทรงพุ่ม เนื่องจากผลิตภัณฑ์ทางดินซินแมกและบลูซอย ทั้งสองตัวนี้จะช่วยในการฆ่าเชื้อราที่ก่อโรคทางดิน และสร้างภูมิต้านทานให้แก่ต้นทุเรียนได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามทางเพจ Q Max Agotech ได้เสมอนะครับ โอ้โห ดีจังเลยนะครับ ผมต้องรีบไปหาซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้แล้ว แล้วพบกับ Q Max เคล็ดไม่ลับฉบับต่อไปนะครับ